Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเปิดมาตลาดวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเขียวเนาะจะมีแดงเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะครับที่เขาบอกมาเขียวก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว HEX เจ้าตัว SPX เจ้าตัว PopCat อย่างนี้นะที่เขาเคยบวกขึ้นไปแต่เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเขาก็น่าที่จะกลับขึ้นมาเขียวได้เหมือนกับทุกตัวนะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ยสามารถขยับขึ้นไปอยู่ได้ประมาณสัก 65,000 อยู่ราวๆนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเปิดมาในวันจันทร์วันอังคารเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับเจ้าตัว Bitcoin นะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าต้นเดือนของตัว October หรือว่า October เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จะต้องแดงครับในส่วนของตัวต้นเดือนเนาะสัปดาห์แรกของเดือนแบบนี้เหมือนกับทุกๆรอบนะครับแล้วหลังจากนั้นครับมันก็จะกลับขึ้นมาเขียวเนาะอันนี้เหมือนกับว่า step ที่ 1 ผ่านมาแล้วนะก็คือว่าคือเดินตามอดีตมาแล้วแหละ1 ก้าวนะครับก้าวต่อไปคือหลังจากนี้ครับเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นไปยาวๆของตัว Bitcoin จะเป็นแบบนั้นได้ไหมเมื่อเงื่อนไขที่ 1 เกิดแล้วเงื่อนไขที่ 2 3 4 จะตามมาหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะครับแล้ววันนี้ก็มีข่าวสารที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปในส่วนของตัว Luna Classic ก่อนเนาะที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถือเหรียญนี้อยู่นะครับก็อยากให้จะให้รู้ข่าวเผื่อบางครั้งบางทีหลายคนเนี่ยอาจที่จะทำอะไรอยู่ก็ได้นะสำหรับการฝาก staking เนาะโดยล่าสุดนะครับ Tor Maximalist นะครับคือ Validator คนหนึ่งในส่วนของตัว Luna Classic เนาะที่นะครับเคยอยู่ใน 15 อันดับก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเขาก็เป็นคนที่เป็นผู้ตรวจสอบรายใหญ่อีกรายหนึ่งนะของตัว Luna Classic นะครับตอนนี้ก็ได้หยุดลงนามแล้วก็บล็อกนี่ก็ได้หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือถูกจำคุกไปนะครับก็เขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับตัว Luna Classic มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอันนี้สำหรับใครที่ฝากเหรียญไว้กับคนนี้นะครับก็ต้องไปเอาออกแล้วก็ไปฝากกับ Validator คนอื่นเนาะถามว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับก็เหมือนปกติครับหลายๆคนหลายๆ Validator เนี่ยเขาก็สร้างตัว node ขึ้นมาเนาะแล้วก็สร้างตัวที่ให้เราเนี่ยไปฝากเหรียญกับเขาและเขาเนี่ยก็ได้รับดอกเบี้ยจากเราก็เหมือนกับแบบว่าเขาเหมือนพ่อค้าคนกลางเนาะคือเอาไปฝากกับเขาเขาเอาไปฝากต่อเขาได้ดอกเบี้ยเขานอนรับดอกเบี้ยไปโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยนะไม่ลงคะแนนเสียงไม่ทำอะไรนั่นนี่นู่นครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องมานั่งเลือกให้ดีครับว่าเราจะกำหนด Luna Classic ให้กับมันเป็นยังไงเนาะก็ควรจะไปเลือก Validator นะครับที่เขาเนี่ยอยู่กับ Luna Classic พัฒนา Luna Classic แล้วก็คอยลงคะแนนเสียงคอยกำกับดูแลอย่างนี้คือดีกว่านะครับคือบางทีบางครั้งเนี่ยเราจะเอาแค่ในส่วนของตัวดอกเบี้ยบางทีบางครั้งมันก็อาจจะออกมาไม่ครบเนาะบางทีเราอาจจะฝากไว้กับ Validator คนอื่นที่เขาให้ดอกเบี้ยใกล้เคียงกันก็ได้นะแล้วก็ยังสามารถกำหนดอนาคตของ Luna Classic ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่ฝากไว้กับคนคนนี้ก็สามารถย้ายไปฝากไว้กับคนอื่นได้นะครับแล้วพอใกล้ถึงนะครับในส่วนของตัวการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนาะตอนนี้นะครับคุณเจมส์เครเมอร์ก็ออกมาทำนายว่า กมลาแฮร์รี่เนี่ยจะทำการชนะเลือกตั้งเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เห็นเลยว่าทรัมป์เนี่ยจะเอาโอกาสหรือว่าจะชนะได้อย่างไรเนาะซึ่งเมื่อคุณจิมเครเมอร์พูดออกมาแบบนี้นะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าตอนนี้ Donald Trump เนี่ยชนะชัวร์ๆเนาะเนื่องจากว่าคะแนนเสียงของเขาหรือว่าความนิยมที่ทำการสำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงครับยิ่งคุณจิมเครเมอร์บอกว่าคุณทรัมป์เนี่ยจะแพ้นะครับอาจจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าทรัมป์ชนะก็ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจิมเขาพูดออกมามันจะตรงกันข้ามเขาบอกว่า Bitcoin จะลงมันก็ขึ้น Bitcoin จะขึ้นมันก็ลงเหมือนกับว่าคนคนนี้คือ indicator ตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยแทงสวนเนาะอันนี้ก็คือคุณจิมนะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับก็คือตอนนี้คุณ Donald Trump นะครับเตรียมเปิดขาย Token ตัวคริปโตในวันอังคารนี้แหละนะแล้วไอ้ตัว Token คริปโตนี้มันคืออะไรนะครับไอ้ตัว Token คริปโตเนี่ยมันชื่อว่า World Library นะครับ Financial เนาะอันนี้ก็คือ WLFI นะซึ่งนะครับเขาเนี่ยจะได้จัดในส่วนของตัว Space ในพื้นที่ X เนาะในวันที่ 14 เนาะแต่ว่าจะเปิดขาย Token ในวันที่ 15 ก็คือวันอังคารนี้แหละนะครับก็นะครับคนที่จะมีสิทธิ์ซื้อนะครับก็จะเป็นคนที่มีคุณสมบัติแล้วก็อยู่ใน whitelist เนาะสำหรับใครนะครับที่ไปหาตัวโทเค็นนี้นะครับผมไปหามาแล้วนะและผมก็อยากจะฝากแล้วก็อยากจะเตือนทุกคนนะครับว่าตอนนี้มีเหรียญมีมตัวโทเค็นเนี้ยออกมาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวBNB เนาะ chain นะที่มีออกมาครับสามารถพุ่งขึ้นไปถึง 80,000% นะครับแต่ขึ้นไปสูงแล้วอย่าไปไล่อะไรนะครับแล้วก็นะครับมีโทเค็นแบบนี้ออกมาในส่วนของตัว Ethereum อีกครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือขึ้นไป 8,000 9,000% อันนี้คือต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่ามันคือเหรียญมีมเนาะไม่ใช่โทเค็นของตัว Donald Trump นะครับ Donald Trump เนี่ยเขาจะเปิดในตัวของ แพลตฟอร์ม DeFi นะของตัว Ethereum เนาะที่ชื่อว่า AAVE เนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการที่เขาไปเปิดตรงนั้นนะครับ แล้วคนที่สามารถซื้อได้ก็จะมีสิทธิ์ซื้อตาม ที่เขา whitelist ไว้นะครับ แต่ก็สำหรับใครที่มองว่าอนาคต DeFi ของเหรียญตัวนี้มันจะไปได้ไกล มันจะไปได้ดีนะครับ ก็อาจที่จะต้องรอจนกว่าเขาจะเปิดให้คนทั่วไปหรือนะครับใครที่อยากจะเข้าไปซื้อเข้าไปจองอะไรเงี้ยก็เข้าไปได้ครับ แต่ว่าจังหวะที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยราคาอาจจะสูงเกินไปอาจจะต้องรอนะครับ อนาคตอีกสักเดือน 2 เดือนเนาะรอให้ราคามันลงมาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าอนาคตเจ้าตัว DeFi ตัวนี้ของ Donald Trump เนี่ยมันจะไปไกลแล้วมันก็จะสามารถที่จะกระชากขึ้นไปได้เนาะในส่วนของตัววันที่เขาเลือกตั้งแล้วเขาเกิดชนะเนี่ยอาจที่จะราคาไปไกลก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะเนี่ยอาจจะมีการ dump ก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ตัวโทเค็นนี้นะครับก็จะได้มีการประกาศ ผู้นำทีมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสัก 2 คนหลักๆเนาะก็คือคุณแซคการีแล้วก็คุณเชสเฮโรนะครับซึ่งก็เคยทำงานเกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์ม DeFi เนาะแล้วก็เคยถูกแฮ็กแล้วก็เคยเงินออกไปมูลค่าประมาณสัก 2 ล้านนะครับในปี 2024 เดือนกรกฎาคมเนาะแต่เขาก็ให้โอกาสแล้วก็กลับมา ซึ่งก็น่าที่จะดึงคนที่เคยมีประสบการณ์โดนแฮ็กหรือเปล่านะแล้วก็เอาเข้ามาหรือว่าหลังจากนี้พอเขาสองคนนี้เข้ามาแล้วจะโดนแฮ็กอีกรอบหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วครับก็จะมีลูกชายของเขาด้วย 2 คนเนาะก็คือคุณจูเนียร์ Donald Trump นะครับแล้วก็คุณเฮร์รี่ทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งนะครับก็ได้มีการระดมทุนประมาณสัก 300 ล้านนะครับโดยเป้าหมายของเขาที่ประเมินไว้ว่าโทเค็นเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณสัก 1.5 พันล้านเหรียญนั่นเองครับก็ต้องรอดูครับว่าเหรียญนี้จะเกิดจะปังหรือเปล่าแล้วก็อีกหนึ่งข่าวสำคัญอีกนะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้จีนเขาได้มีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจถูกไหมครับ ตอนนี้ Bitcoin ก็อาจที่จะได้รับอานิสงส์นั้นอีกรอบนึง เนื่องจากว่าจีนเขาก็เตรียมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Bitcoin ตอนนี้ก็พุ่งไปแตะประมาณสัก 64,000 65,000 อีกรอบหนึ่งอาจจะมาสอดคล้องกับข่าวนี้ก็ได้ หรือว่าจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ เนื่องจากว่าจีนเนี่ยเขาเตรียมพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้ที่เขากระตุ้นไปแล้วเนาะ หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยก็ได้พุ่งสูงสุดไปในรอบ 7 วันเนาะ คือตอนนี้มา 65,000 แล้วเนาะ ก็อยู่ราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีขึ้นจะมีลงหรือเปล่า แต่ว่านะครับหลังจากนี้มาตรการของจีนที่เขากำลังจะออกมาเนี่ยจะอัดฉีดเข้ามามากขนาดไหน จะทำให้ตลาดมันขยับขึ้นไปขนาดไหน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับคือขยับขึ้นมาก็ขยับขึ้นมาจริงนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เท่านั้นเองครับก็ลงไปอีกเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีเงินไหลออกมาเหมือนเดิมนะแต่ก็ต้องดูครับว่ารอบนี้จะขึ้นไปแบบยาวๆหรือเปล่าเพราะถ้าตอนนี้นะครับ Bitcoin มันอยู่ที่ประมาณ 65,000 ประมาณนี้ถูกไหมหลังจากนี้จีนประกาศอัดฉีดเงินเข้ามาเพิ่มอีกจากก่อนหน้านี้นะครับเพิ่มเข้ามาอีกประมาณสัก 113,000 ล้านดอลลาร์เพื่อที่จะสนับสนุนปัญหาด้านเศรษฐกิจเนาะแล้วก็ทำการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยจะส่งผลให้มันไปได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า เราก็ต้องมารอดูกันนะ แต่ก็ไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นนะครับที่ขยับเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin หรือว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับที่เข้ามาซื้อ Bitcoin อย่างตัว Meta Planet นะครับแม้กระทั่งเกาหลีเองซึ่งตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมาอีกรายแล้วนะครับสำหรับบริษัทจัดการทรัพย์สินในตัวมอนต้าเนาะเตรียมออกพันธบัตร30 ล้านยูโรเพื่อซื้อ Bitcoin เข้ามาเนาะก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่ที่เราได้เล่าข่าวมาเนาะตั้งแต่เดือนพฤษภาผ่านมาครับวันได้ซื้อเข้าไปแล้วประมาณกว่า 90,000 ล้านดอลลาร์นะสะสมมาเรื่อยๆ 50,000 Bitcoin 2,500 Bitcoin 3,000 Bitcoin เข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ครับก็จะมีคนเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้หรือสถาบันเหล่านี้เข้ามาซื้อเพิ่มอีกโอ้โหสำหรับใครที่ขายออกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าก็ต้องถือว่าเขาเสียดายมากๆเนาะขายก็ประมาณสัก 58,000 59,000 ตอนนั้นนะตอนนี้ Bitcoin ขึ้นมา 65,000 ประมาณนี้แล้วนะโอ้โหรู้สึกว่าถ้าซื้อตอนนี้ก็เหมือนกับต้องเพิ่มเงินทุนขึ้นไปมากกว่าเดิมแล้วก็ซื้อได้ในปริมาณที่น้อยกว่าเดิมอีกนะก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะลงไปให้ได้เก็บณจุดเดิมที่คนเหล่านั้นขายออกหรือเปล่าหรือเรียกว่าตัวเล็กตัวน้อยเนาะที่ขายออกไปขาดทุนประมาณตอน 58,000 59,000 เนาะที่มันลงไปล่าสุดเนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้นะครับตัว SRAG นะครับซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งนะครับในการดูแลทรัพย์สินชั้นนำนะเขาออกมาประกาศว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับสูงสุดถึง 30 ล้านยูโรนะเพื่อที่จะทำการซื้อเพิ่มแล้วก็ถือครอง Bitcoin นะโดยเป้าหมายในการขยายพอร์ตการลงทุนนอกจากการลงทุนที่ผ่านมาถือว่าตัว Bitcoin เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าหลายๆบริษัทหรือหลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะหันมาใช้กลยุทธ์เดียวกับคุณไมเคิลเซลเลอร์แล้วนะเนื่องจากว่านะครับหลังจากที่ Bitcoin ลงไปเนาะแล้วขยับขึ้นมา Bitcoin ขึ้นมาเพียงแค่ประมาณ 3% 5% เท่านั้นนะครับแต่ว่าหุ้นของพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยขยับขึ้นไปถึง 15% โอ้โหก็เหมือนกับทุกครั้งนะครับคือ Bitcoin อาจจะขยับไม่แรงแต่ว่าหุ้นของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยจะขยับแรงเราต้องมารอดูครับว่าหลังจากนี้นะครับตัว SRAG ตัวเกาหลีตัว Meta Planet ตัว Michael Saylor นะครับที่เขาเนี่ยเข้ามาซื้อ Bitcoin รวมถึงนะครับไทยเนี่ยกลตอนุญาตให้เอกชนเนี่ยสามารถเข้าไปถือครอง Bitcoin ได้ คนเหล่านี้เขาเข้าไปเก็บแล้วเนี่ยจะส่งผลให้ราคา Bitcoin ไปได้ไกลแค่ไหน รู้สึกเหมือนว่าตอนนี้ครับหลายๆมือหลายๆท่านแล้วก็หลายๆด้าน จากหลายๆองค์กรจากหลายๆธุรกิจก็เริ่มที่จะหันมาเก็บ Bitcoin เข้าในพอร์ตเนื่องจากว่าต้องการนะครับที่จะรักษามูลค่าของตัวบริษัทนั้นเนื่องจากว่าบริษัทอย่างเช่นญี่ปุ่น หรือว่าอาร์เจนตินาหรือพวกนี้นะครับที่เขาเจอกับปัญหาเงินเฟ้อพวกนี้เขาก็ต้องหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ถูกไหมนั่นแหละครับอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้สิ่งที่วานเขาพูดถึงคือ supply shock ของ ตัว Bitcoin นะเร่งปฏิกิริยาให้มันเกิดขึ้นเร็วมากกว่าเดิมอีกเนื่องจากว่าตอนนี้มันก็หายากแล้วขุดยากแล้วยิ่งถ้าเกิดมี ETF แล้วก็มีความต้องการจากบริษัทหรือว่าสถาบันเหล่านี้ก็ยิ่งทำให้ supply shock เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วขึ้น แล้วมันกระตุ้นทำให้ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไปที่ประมาณสักแสนดอลลาร์หรือว่าล้านดอลลาร์ได้ในเวลาอันเร็วขึ้นนั่นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่เขากล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ผมขอแวะเข้ามาที่ Luna Classic บ้างนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปเช็คแล้วนะว่าลิงก์ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เวกัสทำไปก่อนหน้านี้ได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเนาะแต่ว่าล่าสุดครับเพิ่งมีประกาศออกมาว่าเพิ่งทำการแก้ไขแล้วเสร็จไปแล้วนะอันนี้ก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะ ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับ ก็โอเคนะ ก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่รอบนึงแล้วกันนะ ก็อย่าเพิ่งทำแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำอะไรนะครับ ยินดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าผ่านมติประชุมเนาะ ผ่านการโหวตผ่านการลงคะแนนเสียงยินดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนนะครับ ก็ให้คนเนี่ยเขาไปตรวจสอบเว็บไซต์ ดูว่ามีลิงก์ scam หรือว่ามีการติด phishing อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าการกดลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์บางทีเราไปหาข้อมูลถูกไหมเรากดต่อเข้าไปอีกเนี่ยถ้าเจอเว็บไซต์ที่ไม่ได้รับการตรวจสอบแล้วไปเจอ scam ดูดเงินไปเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สร้างความเสียหายให้กับ Luna Classic แบบใหญ่หลวงเลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ